มาว่ะ วายหมวกหุ้ยงามดิงามดิงามดิช็อตเนี้ยเห็นชัดๆเลย วายเข้าหมวกมานี่สามร้อย super mega ไปดีหนุ่มนี่นี่คูณสามสองไป scatter รอด้วยมาไหมล่ะมาไหมเล่ามาไหมเล่าอีกสักหน่อยมาเจแถวสองไปไม่นะไม่เป็นไรช็อตนี้ตึงจัดเอาไปคมพันสอง super mega แล้วใครจะยอม
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำมาเพื่อความสนุกไม่ได้มีเจตนาโฆษณาหรือเชิญชวนแต่อย่างใดไม่เหมาะสมกับผู้รับชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เอาละครับน้องวันนี้อยู่ วาย Bounty Showdown นะหรือเกมคาร์บอยสาวของเรานั่นเองลูกสาวกำนันไงวันนี้พกมาสามสามเจ็ดนะวัดที่เป็นสามสิบหมุนไปก่อนมาขอดูคาร์บอยหน่อยว่าวันนี้สุดจะตึงหรือเปล่าส่วนใครรับชมอยู่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณในการรับชมนะน้องนะไอ้ไม้แรกมาเลยว่ะน้องมาดูดิช่วง bonus time อ่ะของคาร์บอยสาวน้องมาดูไว้น้องมาดูไว้เออไหลไหมนุ่มก็ไม่เท่าไหร่แต่ก็ได้อยู่นะเยอะอยู่นะหนึ่งสี่แปดประมาณไม่กล้าบอกแล้วอย่าให้เข้าคาร์บอยอ่ะโอ้โหไม่มาว่ะวายหมวกหุ้ยงามดิงามดิงามดิช็อตเนี้ยเห็นชัดๆเลยวายเข้าหมวกมานี่สามร้อย super mega ไปดีหนุ่มยอมใครที่ไหนอะคาร์บอยอะเขาไม่ยอมนะน้องโหเกินไปมีอีกหรือเปล่าโอ้ให้อีกได้หรือเปล่าต้องการมากกว่านี้โลกมาสุดท้ายว่าไงนิ่งกิฟตาม step ให้มาแล้วไงสี่เจ็ดสองเออให้มาแล้วก็ขยับเป็ดครับมาขยับเป็ดฟรีมาไหมฟรีอือหือลุ้นฟรีอย่างเดียวเลยช่วงนี้แต่บอกว่าฟรีไม่ได้เห็นมานานมากนะแล้วดูไม่มาเลยเฮ้ยเฮ้ยน้องเฮ้ยเอาดีไอ้หนุ่มหรือเราเลขผิดวะลองไปเจ็ดไหม lucky number สิบหมุนไปโชว์ให้เขาดูเลขเจ็ดเลขเจ็ดอืมเลขเจ็ดอ่ะดูดิคมคมไปก่อนสองเจ็ดสี่สำหรับเมกาเนาะเขาเรียกคมคมไปก่อนไหนดูดิเคมาวายมาอือขวดไม่ลงเพราะหนุ่มน้ำมนต์ก็ไม่ลงโอ้เอาตึงๆได้ปะ ยังไม่เท่าไหร่หนึ่งเก้าสามอะ มาสุดท้าย ไม่ได้อะไรเลยนะอันนี้ ไหนวัดเป็ดสิบไป ขยับไปเรื่อยๆน้องไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าเราได้มาเราได้มาอยู่ เออแล้วเดี๋ยวดูแล้วเดี๋ยวดูมันคืนเดี๋ยวดูมันคืนนะ สามร้อยว่ะ มาเก้าหมุน อันนี้แปลกๆอือหือแปลกจริงเดี๋ยว ขออีกรอบเมื่อกี้งงอยู่ คาร์บอย นี่ นี่คูณสามสองไป scatter รอด้วย มาไหมล่ะ มาไหมเล่ามาไหมเล่าอีกสักหน่อยมาเจแถวสองไป ไม่นะ ไม่เป็นไรช็อตนี้ตึงจัด เอาไปคมพันสอง super mega แล้วใครจะยอมเรา อ่ะ มาดูดิให้อีกหรือเปล่า เจ็ดสิบยังมีให้อีกหรือเปล่า ไม่มีว่ะที่ว่า ส่งนิ่งจัด มาวัดไปสามสิบไปเลย สิบหมุนไป มันต้องมีอ่ะ มันต้องมีสักอย่างอ่ะ ให้มาหน่อยขอสามพันได้ไหมวันนี้สามพัน สิบหมุนนี้สี่ร้อยให้ได้หรือเปล่าโอ้โหวิ่งลงเป็นจรวดเลยหนุ่ม โอ้โหวิอ่าแล้วฟรีเข้าไง มาฟรีจบปีนี้เท่าไหนเท่านั้น เขาเรียกจบเจ้าไม่เล่าหรือน้อง ลงมา ลงมาโอ้ยลงมาดี โอ้โห เกลือหรือเปล่าอันนี้ เกลือหรือเปล่า โอ้โห ช็อตนี้ที่ตามหา เอาไปน้องดูกันคมๆตึงๆจังหวะนี้เก็บไปทั้งสี่พันเจ็ด super mega ไอ้หนุ่ม ห้าหมุนว่าไง ไม่น่าให้แล้วนะพี่ว่าเขาให้ช็อตใหญ่ไปแล้วช็อตหนึ่งเขาไม่น่าให้แล้ว จริง จริง จริงไหม โอ้โห ช็อตนี้ก็เอาได้อยู่หนึ่งพันหนึ่ง แล้วไม้สุดท้าย โอเค ปิดคมๆงามๆไป ห้าพันแปดเนาะเอาวะล่ะเอาอย่างเรื่องวะล่ะ โอเคแล้วก็หมดนะ แม่วันนี้พี่เก็บไปแปดพันสามก็แปดพันได้มาหน่อๆเลยวันนี้พี่ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับน้องบายบายแล้วพบกันใหม่เกมหน้าครับผม